ระหว่างน้ำแร่ sixty degrees กับน้ำกรองเอามาทำน้ำเก๊กฮวยแบบไหนอร่อยกว่ากัน เตรียมอุปกรณ์การทำกันนะคะ เราใช้ดอกเก๊กฮวย สามสิบ กรัม สูตรของเราจะเอาดอกเก๊กฮวยไปล้างก่อนนะคะ จากนั้นเอาน้ำแร่ sixty degrees ไปต้มใช้ประมาณ พันห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราค่อยใส่ดอกเก๊กฮวย ต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีก็เอาดอกขึ้นแล้วเติมน้ำตาลได้เลยค่ะ หลังจากลงน้ำตาลไปแล้วเราก็คนน้ำตาลให้ละลายแล้วก็เอาขึ้นมาพักให้เย็นค่ะ แล้วเราก็เริ่มทำอันต่อไปเลยค่ะ สูตรเดียวกันเลยนะคะ แต่จะเปลี่ยนจากน้ำแร่ sixty degrees เป็นน้ำกรองทำออกมาเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำเก๊กฮวยที่แก้วนึงทำมาจากน้ำแร่ sixty degrees และแก้วนึงทำมาจากน้ำกรอง มาลองให้แฟนชิมกัน เดี๋ยวให้ลองแก้วนี้ก่อน
อันนี้สีอ่อนกว่า
ใช่ ตัวนี้จะสีอ่อนกว่า ลองชิมรสชาติดู เป็นไงบ้าง
ก็น้ำเก๊กฮวย
ก็น้ำเก๊กฮวย แล้วรสชาติรู้สึกว่ามันเป็นไงบ้าง
ใช่ ไม่รู้ว่าต้องเปรียบเทียบดูอ่ะลองอันนี้
อ่ะลองชิมอีกอันหนึ่งก่อน เป็นไงบ้าง
อืมอืม มันคล้ายๆกันแต่อันนี้มันสดชื่นกว่านะ
อันนี้สดชื่นกว่าเหรอ
ใส่น้ำตาลเท่ากันเนี่ยทำไมรู้สึกอันนี้มัน
ใส่ใส่น้ำตาลเท่ากันใส่ใส่เท่ากันหมดเลย
อันนี้อร่อยกว่านิด
คือทำสูตรเดียวกันหมดเลยไม่ทำเท่ากันหมดเลยจับเวลาด้วย
ต้มเท่ากันปะ
ที่น้ำแร่ sixty degrees ทำให้น้ำเก๊กฮวยมีสีเข้มกว่าเพราะมีแคลเซียมช่วยเพิ่มความกลมกล่อม มีแมกนีเซียมช่วยดึงกลิ่นหอม และมีไบคาร์บอเนตช่วยรักษาค่า พี เอช ให้สมดุลทำให้รสชาติสดชื่นและกลมกล่อมมากกว่าน้ำกรองทั่วไป ซึ่งน้ำแร่ sixty degrees ไม่ใช่น้ำแร่ธรรมดา แต่เป็นน้ำแร่ที่ทำให้อาหารหรือเครื่องดื่มรสชาติดีขึ้น สรุปแล้วนะคะ แก้วที่เป็นของน้ำแร่ sixty degrees สดชื่นรสนุ่ม และมีกลิ่นหอมมากกว่า ส่วนนี้แก้วที่เป็นของน้ำกรองก็โอเคนะคะ แต่รสชาติดูเบากว่าเหมือนขาดอะไรไปนิดนึง เทียบกันชัดๆก็เห็นความต่างแล้วใช่ไหมคะ แค่เปลี่ยนน้ำรสชาติก็ดีกว่าเดิมได้เลย และถ้าเยอะขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากลองน้ำแร่ sixty degrees สามารถหาซื้อได้ง่ายๆแถมมีโปรส่งฟรีด้วยนะคะ กดสั่งในแอปได้เลย